สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกตามพี่เป้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นของวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม เป็นพิมพ์ใหญ่ มีให้พี่ๆได้รับชมทั้งหมด สามเหรียญด้วยกันเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่หนึ่ง องค์ของ องค์ที่สองค่ะ องค์นี้จะขอใส่ถุงซีลไว้เนาะ ผิวจะได้ไม่เสียหาย ก็เหมือนเดิมค่ะพี่ๆ สามารถถ่ายรูปให้พี่ๆได้รับชมภาพนิ่งชัดๆได้ หรือหากพี่ๆท่านใดสนใจอยากดูไลฟ์สดของเรา ก็ของเราเองก็จะเป็นแอดมินให้ช่องเป้ยังทนพระเครื่องนะคะ พี่ๆสามารถพิมพ์ YouTube ว่าเป้ยังทนพระเครื่อง จะมีไลฟ์สดทุกสองทุ่มตรง ของช่องเป้ยังทนพระเครื่องเลย หรือพี่ๆอยากได้เร็วกว่านั้นก็ทัก ไอ ดี ไลน์